กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
กริ๊งกริ๊งเหรอ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
คน สวัสดีครับผมเป็นน้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้
เอามา
ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับวันนี้เราจะเดินทาง ไปซื้อสินค้าส่ง ครับผมส่งลูกค้านะครับ วันอาทิตย์ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ของการทำงานของเรานะครับเป็น งานพิเศษหารายได้เสริมหลังจาก งานจากงานประจำครับวันอาทิตย์เราก็มีงานตลอดนะครับ แต่ก็ บางมื้อก็หลายบางมื้อก็น้อยนะครับแต่ละอาทิตย์แตกต่างกัน ครับวันนี้เราก็จะเดินทางไป ไปรับสินค้าก่อนนะครับ ไปรับสินค้าเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปให้ลูกค้า อยู่ ตลาดแถว
คู่สร้าง
คุสร้าง ครับเลยพระประแดงอาเขตไปพุ่นแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางไปรับสินค้าก่อนนะพี่น้องนะ วันนี้เป็นวันหยุดสบายๆรถก็บ่ค่อยติดครับพี่น้องก็ไปได้เรื่อยๆ ครับผม รถก็ถือว่า เดินทางได้
เออ
เรื่อยๆ นี่คือบรรยากาศกรุงเทพมหานคร ฝนกัก สิตกกับพี่น้องมืด
ตั้งเขาแล้ว
มืดมาแล้วทางมหาชัย
ไปขั้นบ้อย โอ้ยฝน ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง <coughs> งานหลายโอหลาย เลิกงานมากับเมื่อยแล้ว ก็เลย ลงคลิป อันนี้เฮ็ดโอก่อน ไป let's go
นานๆทีเนาะจะได้เข้า งานก็ได้ ช่วงใดมันหลายเขาก็ให้เขาก่อน ช่วงใดมันบ่มีเขาก็ค่อย เฮ็ดกิจกรรม อื่น
แซ่บบ่
แซ่บ
กล้วยแขก
กล้วยแขกผู้ใดเป็นคนตั้งชื่อนะพี่น้องเนาะกล้วยแขก ทั้งนี้มันก็เป็น
แขกทอด
<laughs> ก็เป็นกล้วยน้ำว้า เอามาทอด น่าจะเป็นของไทยครับ นี่
ถนนโล่งๆนี่
ครับ ตำด้วยเนาะ
ขายอะไรได้เนี่ย
ซื้อสินค้าก็ได้พี่น้องเดี๋ยวสิได้ไปส่งลูกค้า
ใส่รหัสเฮานั่นล่ะ แบ่งพันไม่ทำอะไรได้เลย มีแมสไหมล่ะ
ใส่ครับ ใส่
มาถึงแล้ว
ใส่อยู่
ไม่รู้กัน หมอสิงห์บางบอน ซื้อน้ำมากินเลยเด้อ หิวน้ำ
ถ่ายลิง
ใช่ถนนโล่ง
ไปเบิ่งลิงได้ไหม
ๆพอแล้ว ไม่มีถนน
ครับซื้อสินค้าเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปส่งลูกค้านะครับสินค้าเราพร้อมแล้ว เดินทางไปส่งลูกค้าที่ ตลาดกูสร้าง เสริม
รถแท็กซี่แดงนี่ <laughs> รถแท็กซี่แดง
ใส่เสื้อสีแดง นี่เรามาสีแดงทั้งคู่นะครับแดงคู่ ร้านอาหารก็เงียบเงียบพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจแบบ เศรษฐกิจไม่ดีเงินทองหายาก ต้องเมื่อยขึ้นต้องทำงานหลายขึ้นเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องเฮ็ดงานหลายขึ้นต้องหาอาชีพให้เยอะขึ้นเฮ็ดงานอย่างเดียวก็
ลืมกินอันนี้
เลี้ยงได้แต่โตเราล่ะพี่น้องต้องเฮ็ดงานหลายๆอย่าง
สับปะรดปั่น
กินแหน่
แซ่บอยู่เด้อ
กินแต่ผู้เดียวแหละคุณนายอืมหวานเปรี้ยว
กลมกล่อมดีนะ
กลมกล่อมดีร้านนี้ซื้อเพิ่นเพิ่นบ่มีใบอันนั้นให้บ่
ใบเลย
ให้ปั๊ม
ไม่
ข้อยไปซื้อตอนนั้นมันจะมีใบให้ปั๊มเดะเราซื้อครบสิบเที่ยเพิ่นสิให้กินฟรีแก้วหนึ่งสิบฟรีหนึ่งใบข้อยจักอยู่ไสบ่ได้เอาลงไปปั๊มเพิ่น
ร้านนี้นะ
อืมเป็นนามบัตรให้ข้อยไว้อยู่ไสบุเก็บไปไสบุ
ไม่อยากออกกล้องแล้วหนาซีดเบิดไข่บ่หายเลยนะ
กล้วยเราเบิดแล้วบ่
บ้าน
กล้วยแขกพี่น้อง
เค้กทอดอ่ะ
กินกล้วยแขกแต่ว่าคนไทยขาย
เอามื้อนี้
สรุปแล้วมันเป็นของของไทยหรือของแขกก็บ่รู้กล้วยแขก
มีรถขายของอยู่บ่อืม
หือ
มีรถขายของอยู่บ่
อือมื้อนี้ปิดร้าน
ไปอยู่ไสบัด
ไปบ้านเพิ่นมีวันเข้าพรรษาบ่มื้อใดวันเข้าพรรษามื้ออื่นหรือมื้อนี้
มื้ออื่นมื้อนี้มาค่ะ
ต้องปิดไว้ก่อนหือ
เป็นหยังอะ
โอ้เหี้ยใส่รถจะบังกระจก พี่น้องเอามาเบิ่งถิ่นคุณกะลา คุณกะลานี่แหละเพิ่นอยู่นี่แหละคุณกะลาทายาท
ลิงสมัย
เออทายาทเพิ่นอยู่นี่
คนเบิ่งหลายเนี่ย
อันนี้ก็แถวบ้านผมเองครับแบบโอ้ยลิงหลาย
ใช่แล้ว
โบสถ์เอฟเอ
โอ้ยกินเป็นแต่แซ่บเลย ผ่านบ้านคุณกะลานั่งโอดโอด มันบ่ขามมาหอนี้เด้เนาะ
อยู่บ้านเขา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กริ๊งกริ๊ง
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ก็กดไลค์
เออ
กดแชร์ ติดตาม หนอเนี่ย
ช่องกุย
ช่องกุยบุรีรัมย์
Channel
Channel
ด้วยนะคะ
เลยนะคะ